ครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fit Food Travel Money นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณย่านะครับ ก็วันนี้เราจะทำสลัดนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้เตรียมวัตถุดิบ อันนี้นะครับเป็นถั่วครับ ที่จริงใช้ถั่วลิสงก็ได้ครับ แต่ว่าอันนี้เราใช้ถั่วตัดผสมกับงาดำนะครับ เพื่องาดำนี่มันจะช่วย
งาดำกับงาขาว
ป้องกันโรค ต่างๆนะครับ ก็ วัตถุดิบที่เราเตรียมนะ ก็จะมีสับปะรดแอปเปิล มันเทศนะครับ แล้วก็ บรอกโคลีใช่ไหมครับคุณย่า
บรอกโคลีจ้ะ
แล้วก็ยังมีอะไรอย่างครับ
แล้วก็ผักสลัด
ผักสลัด
อืม
ส่วนวัตถุดิบที่ใช้นะครับ ที่เป็นเครื่องปรุงก็จะมีเกลือน้ำตาล นมข้นหวานนะครับ แล้วก็มายองเนส น้ำมันพืชนะครับ แล้วก็น้ำเปล่า ก็ซึ่งคุณย่าผสมลงไปในนี้หมดแล้วนะครับ อย่างงาดำเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยบรรเทาอาการ แก้ปวดข้ออักเสบ แล้วก็บำรุงผิวพรรณและกระดูกนะครับ แล้วก็มีการลดคอเลสเตอรอลในเลือด แล้วก็มีการบำรุงหัวใจนะครับ อีกทั้งยังช่วยป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายนะครับ มีการบรรเทา อาการก่อนมีประจำเดือน งาดำบำรุงเส้นผมแก้ผมร่วงได้ด้วย ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นอีกนะครับ ซึ่งประโยชน์ค่อนข้างที่จะเยอะมาก บำรุงสมอง บำรุงสายตานะครับ ส่วนเป็นงาดำนะ ส่วนแอปเปิลนะครับ ช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้นะครับ ควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ระดับปกตินะครับ แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลในเลือด เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ลดการอักเสบของข้อนะ แล้วก็ช่วยลดน้ำหนัก ป้องกันมะเร็งเต้านม แก้ท้องผูกได้อีกด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าประโยชน์ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ส่วนสับปะรดนี่ก็คือแก้การท้องผูก ขับของเสียออกจากร่างกายนะครับ ช่วยให้เหงือกแข็งแรง เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ยับยั้งการอักเสบนะครับ แล้วก็กระตุ้นการเผาผลาญของไขมัน ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง แล้วก็บำรุงผิวพรรณ แล้วก็ช่วยย่อยอาหารได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งแบบแต่ละอันที่เราใส่ก็คือมีประโยชน์เยอะมากนะ แล้วอย่างบรอกโคลีนะครับ ถ้าสมมุติว่าทานดิบได้ก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันจะมีประโยชน์มากที่สุดนะ แต่ว่าซึ่ง ของที่ซื้อมาจากตลาดแล้วเราไม่ได้ปลูกเองค่อนข้างที่จะแบบมันมียาฆ่าแมลงก็คือการทำให้สุกมันจะดีกว่านะ ซึ่งก็จะยอมลดประโยชน์ของมันลงไปนิดนึงนะครับ ก็คือ อย่างก้านอ่อนของบรอกโคลีนะครับช่วยต้านโรคมะเร็งนะซึ่งมีประสิทธิภาพประมาณ2เท่าได้เลยนะครับ ก็ บรอกโคลีส่วนใหญ่ก็มีวิตามินซีสูงนะครับแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเช่นพวกโปรตีนนะก็เดี๋ยวให้คุณย่ามาผสมส่วน ผสมลงในนี้กันเลยนะเพื่อเราจะได้ปั่นทำน้ำสลัดนะครับ ก็ในนี้คุณย่าใส่อะไรไปแล้วบ้างครับ
มีไข่แดงมีน้ำตาล มีนมข้น
แดง
แล้วก็ มีน้ำมันพืช
นะครับแล้วก็เกลือ
เกลือ จ้ะ ปรุงไปในนี้
ก็คือปรุงในนี้แล้ว
จ้ะปรุงในนี้แล้ว แล้วก็มีแต่ถั่ว
แล้ววันนี้ต้องใส่อะไรก่อนนะครับคุณย่า
เราต้องเติมน้ำก่อน
เติมน้ำก่อนเพื่อที่จะให้มันปั่นได้ง่ายนะทุกคน ก็เติมน้ำไปประมาณนิดนึงนะครับก็ปริมาณไม่มีการตายตัวนะอันนี้เราก็จะทำเยอะระดับหนึ่งก็เลยค่อนข้างที่จะใส่นะครับ
เราจะทำน้ำไว้กินด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
น้ำเท่าไหร่
อันนี้น้ำก็ประมาณ50 มิลลิลิตรนะครับ
แล้วก็เอาถั่วลง
ประมาณ50 มิลลิลิตรก็เอาถั่วกับงาดำลงนะครับนี่ถั่วงาดำ แล้วก็ ใส่เป็น
ลง
เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะครับไข่แดงน้ำตาลเกลือน้ำมันนะครับแล้วก็นมข้นหวานนะ ซึ่งอันนี้ปรุงรอบแรกก็ยังไม่รู้นะครับก็คือต้องปั่นก่อนแล้วชิมนะรสชาติก็คือสามารถปรับตามใจชอบได้เลยนะครับซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรงาดำนะก็คือจะช่วยลด พวก การป้องกันอะไรต่างๆเช่นการเกิดโรคอะไรต่างๆแบบนี้นะครับก็งาดำก็มีประโยชน์เยอะนะแล้วก็มีของงาขาวในถั่วตัดนะครับ ก็ใส่ ลงในนี้หมดแล้วก็จะเอาไปปั่นนะครับทุกคน
ไปปั่นให้มันเข้ากัน
ก็อันนี้ก็จะเป็นการปั่นนะครับซึ่งเราก็ใส่เครื่องแล้วแล้วก็กดได้เลยใช่ไหมครับคุณย่า
แน่นหรือยังแน่นแล้ว
ใช่แน่นแล้วครับแล้วก็กดด้านบนต้องกดค้างใช่ไหมครับ กดค้างนะนี่อันนี้ก็ปั่นไปรอบหนึ่งก็ปั่นจนละเอียดเลยนะ ก็ตอนนี้ปั่นเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้คุณย่าชิมนะตอนนี้ คือเราก็ปรุงไปเบื้องต้นก็คือ ดูก่อนว่าต้องปรุงอะไรเพิ่มไหมนะ
อร่อย
ก็ตอนนี้ก็ โอเคแล้วใช่ไหมครับนี่นะ มีความหอมของงา
อืม
มันแล้วก็แบบ ค่อนข้างที่จะกลมกล่อมเลยนะตอนนี้
หวานนะ หวานพอไหม
หวานพอแล้วครับ
เนาะ
ใช่ครับ
มันยังหมูกรอบนี่อีก
ก็เดี๋ยว เรา
เราเทใส่ถ้วย
จะเทใส่ถ้วยนะครับ ก็
ไข่ด้วย
ซึ่งตอนนี้คุณย่าก็ได้ทำไข่ต้มมานะครับ ก็ไข่ต้มก็เพิ่มโปรตีนให้กับร่างกายนะครับ ก็ไข่ฟองหนึ่งมีโปรตีน7กรัมนะครับแคลอรี่ไข่ต้มน่าจะประมาณ80นะ ซึ่งแบบเป็นอะไรที่น้อยมาก แต่ว่าทำให้อยู่ท้องมากที่สุดครับ ควรจะกินไข่ต้มวันละ 1-2 ฟองต่อวันยิ่งดีนะครับ ก็อันนี้เราก็จะผสม ผักผลไม้ลงไปนะ ก็อันนี้ก็จะมีไข่ต้มมาแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้แอปเปิลนะทุกคน แอปเปิล มีแอปเปิลแล้วก็ มีมันเทศนะครับ มันเทศ
ก็
มีบรอกโคลีนะครับบรอกโคลีนี่ก็ประโยชน์เยอะมากนะ โปรตีนที่แบบร่างกาย ควรจะได้รับนะครับ ก็ช่วยต้านโรคมะเร็งอีกด้วยนะ ก็มีประโยชน์ค่อนข้างที่จะเยอะนะ
สับปะรด
ต่อมามีสับปะรดนะครับ สับปะรดก็คือ ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายอะไรต่างๆ ช่วยย่อยอาหารได้ดีนะครับ กินหลังกินข้าวหรืออะไรแบบนี้ ช่วยได้เยอะนะครับ ก็จะทำให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะทุกคนตอนนี้ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ผักสลัดนะครับ
ผัก
เพราะว่ามันคือสลัดนะก็นี่ ก็จานนี้ก็ค่อนข้างมีประโยชน์ค่อนข้างที่จะครบนะครับ ก็ตามหลักอาหาร5หมู่ได้เลยแล้วกันนะ ก็แบบช่วยในเรื่องการป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยบำรุงสายตา ช่วยระบบการย่อย ระบบการเผาผลาญ ซึ่งในจานนี้มีครบเลยนะครับ แล้วก็นี่น้ำสลัดที่ทำมานะครับ
ตัก
ก็ตักใส่ลงไปเลย
ผักเลย คนๆหน่อย
ไปเพิ่มนะครับ
ชิมดูทีนี้
มาชิมใหม่อีกรอบนะ ก็ค่อนข้างจะราดทั่วนะครับ ก็คนเข้ากันนิดนึงนะ ขอใหม่อีกรอบ นี่โอเค นะครับ
<laughs> โอเคแล้วทีนี้นะ
ก็รอติดตามคลิปหน้านะครับ ที่เราจะทำอาหารกับคุณย่านะ ก็มาดูกันว่าเราจะทำของคาวอะไรกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน สวัสดีครั
ดีค่ะ
บ